วิดีโอนี้มีผลิตภัณฑ์ที่วลาและนิกกี้ช่วยสร้าง
เจ๋ง วู้ฮู้ นี่เต็นท์ผมไม่นี่เต็นท์พี่ ไปเลย ให้พี่เลยหืมอันนี้มันของผู้หญิงนี่นะหืม ไปกันเลย ให้พี่เลย อันนี้มันของเด็กทารก หืมอ้าว ว้าวนิกกี้มาทำ challenge ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเย้ เร็วเข้า อืมหิวจังนึกออกแล้ววู้ฮู้เจ๋ง แทยะไปแล้ว โอเค อืมอืม อืม อืม ของเล่นใหม่ ฮ่าฮ่ารอบสาม ฮ่าฮ่าฮ่า เย้ เย้ ฮ่าฮ่า หิวน้ำอ่ะ อ๋อ เจ๋ง อืม พี่เป็นอาหารเหรอใช่ ดีต่อสุขภาพไหมอืมไม่หวานไหม หวานช็อกโกแลตพีชอืมโดนัทถูกต้องเย้ฮ่า เย้ เย้เข้าแล้ว เย้ ฮึมฮึมเอ้ยอ้า เย้ ชนะแล้ว ได้เวลาสนุกแล้วสิอ้าวเย้ ว้าว ง่วงแล้วอ่ะ ข้าว อาฮ่า อา อา อา
Oh no!
โอ้นิกกี้มีเสือด้วย เออแมวเราเองนี่ นิกกี้นอนเถอะ อืม ฮะได้เวลาอาหารเช้าแล้วอืม ขอพิซซ่ามาการิต้าหนึ่งถาดครับ พิซซ่า พิซซ่า แลกไปอ่ะ อืม อ๋อเยติ ก็เก๋อ อ้าโธ่คริสเตียนนี่เอง คริสเตียนมาเล่นรถกันบรืนบรืน
เด็กๆ ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วจ้า
ฮะได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว เย้ ไปกันเลย ไปด้วยสิ
ผู้ปกครองครับ เรามีของเล่นเยอะแยะเลย ดูของเล่นสนุกๆที่เราเล่นกันสิ ลองเลือกดูได้ที่ vlad and niki toys dot com เลยครับ คลิกลิงก์ด้านล่างเลย